ครับพลายแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมปิดเก้าเรานี่แหละเนาะมีใครเป็นคู่บ่าวซ้อมไฟต์นี้
มีพี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
อายุ19
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูง175
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
62 63
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอไอ้ทายาท
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยกันยัง
ครับ ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอทายาทเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยเรื่อยๆตามสไตล์
ตามสไตล์แล้วมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิคุยทีเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ต่อยเวทีราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับขุนไกรครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พ่ายแพ้คะแนนมา
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
อันนั้นเวท127ครับ
127วันนี้ต่อ128เนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง
ก็มาพอดีสบายๆครับ
มาพอดี ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะ
พอมา ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ผมมา4-5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ50 ครั้ง
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวชุมพรเมืองใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะเอาแจ้งเกิดด้วยอ่ะขอโชคดีครับ
ครับ ครับ